เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้นะ ก็จะได้อย่างนี้ i เท่ากับ ยี่สิบ นะ ค่า ไอ พี มีค่าเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ เอฟ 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 สี่ อันนี้คือผลของรันโปรแกรมนะ ถ้ารันโปรแกรมบางครั้งก็จะอาจจะได้ที่อยู่นี้ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงก็คือขึ้นอยู่กับการจัดการของ โอ เอส นะ เขาจะจองพื้นที่ให้ให้เราตรงไหนก็ได้นะ แต่ที่สำคัญคือ ไอ พี จะต้องมีค่าเท่ากับ and i นะ address ของ i ก็มีค่าที่เดียวกันนะ เอฟ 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 สี่ เหมือนกันนะ แล้วก็ค่า ไอ พี pointer ของ ไอ พี ก็คือค่าค่าของ i ก็ปริ้นค่า ยี่สิบ ออกมานะ อันนี้ก็คือวิธีการอ้างถึงข้อมูลที่เป็น pointer นะ แล้วถ้าจะเข้าถึงค่าที่ pointer ชี้อยู่ ก็ทำเป็นซ้อนอีกครั้งหนึ่งก็คือ pointer ของ pointer ก็จะได้ค่านะ ข้อดีของ pointer นะ ข้อดีของ pointer คือสามารถที่จะชี้ไปที่หน่วยความจำได้ โดยที่ไม่มีไม่มีข้อจำกัดเรื่องตัวแปรว่าเป็น global หรือว่า local นะ อันนี้คือ อันนี้คือเวลาเขาเขียนโปรแกรมเนี่ย มันมีปัญหาเวลาส่งข้อมูลระหว่างฟังก์ชันนะ ระหว่างฟังก์ชันแบบ global กับ local เขาก็เลยสร้างตัวแปร pointer ขึ้นมา เพื่อตัดปัญหาการส่งค่าผ่านตัวแปรนะ ก็คือเอาให้เข้าถึงข้อมูลจริงๆเลยนะ เข้าถึงที่อยู่ของข้อมูลเลยว่าอยู่ที่ไหนกันแน่นะ ข้อ pointer ดีอีกอันนึงก็คือมีความยืดหยุ่นสูงนะ สามารถชี้ไปที่ไหนก็ได้ ชี้ไปที่อุปกรณ์ก็ได้นะ เราจะเอาไปใช้ตอนไหน เอาไปใช้เวลาส่งผ่านฟังก์ชันนะ การส่งผ่านฟังก์ชันเนี่ย อย่างที่เราเคยทำก็เรียกว่า pass by value นะ pass by value เนี่ยคือส่งค่าไปอย่างเดียวนะ ส่งแต่ค่าของตัวแปรเข้าไป อย่างเช่นคราวที่แล้วเรามี sum x y นะ แล้วก็ส่งค่า สิบ กับ สับกับ ยี่สิบ เข้าไป เพราะนั้นค่าที่มันส่งผ่านคืออะไร คือ สิบ กับ ยี่สิบ นะ ตัวแปรไม่ไป ตัวแปร x ก็อยู่กับที่ ตัวแปร y ก็อยู่กับที่ ถ้ามีการแก้ไขข้อมูลในตัวแปร สิบ กับ ยี่สิบ ก็มีการแก้ไข x กับ y ก็มีค่าเท่าเดิมนะ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเราส่งส่งแบบนี้นะ ก็คือข้อมูลไม่เปลี่ยนแปลงนะ เสมือนกับว่าเราก็เหมือนเอาปากกาบอกเขาอะว่าเอาปากกาไปนะ ให้ปากกาไปตรงๆนะ คือเอาค่าไปเฉยๆนะอันนี้เรียกว่า pass by value นะนะ pass by reference pass by reference คือส่งที่อยู่ไปนะ ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่า pass by value นะ แต่ครั้งนี้เราจะทำเรียกว่าเป็น pass by reference ละ ก็คือส่ง address ไปนะ ก็คือบอกเขาไว้ออกปากกาอยู่ตรงนี้นะ ให้ไปเอาเองนะนะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวแปร pointer นะ ก็เรียกว่า pass by reference คือบอกที่อยู่ไว้ว่า อ๋อ จะไปหาคนนี้นะ คนนี้อยู่อยู่ที่อยู่ที่บ้านนี้นะ ไปดูไป ไปหาเองนะ ถ้าเราส่งผ่านนะการส่งผ่านแบบ pass by reference เนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าเรามีโปรแกรมนะโปรแกรม A โปรแกรมเรามีตัวแปร A แล้วก็ตัวแปร B นะโปรแกรมย่อยนะโปรแกรมย่อย โปรแกรมย่อยอยากจะเข้าถึงตัวแปร A เพราะฉะนั้นเราก็จะอ้างถึงอ้างถึง point อ้างถึง pointer ไปที่ A เลย ก็คืออ้างถึง address ของ A เลย เพราะฉะนั้นโปรแกรมย่อยก็จะมี pointer ของ A อยู่นะ ตัวแปร B ก็เหมือนกัน ถ้าตัวถ้าตัวแปร B ต้องการที่จะชี้ไปที่ address ของ A นะ เพราะฉะนั้นต้องมี pointer ของ B นะ เพื่อที่จะอ้างถึงตัวแปร B ให้ได้นะ อย่างเช่นตัวแปร swap อย่างเช่นฟังก์ชันเนี้ย ฟังก์ชัน swap นะ ฟังก์ชัน swap สมมติว่าเราต้องการที่จะสลับค่า สลับค่า A กับ B นะ ต้องการ สมมติเรามีค่า A กับ B แต่เราต้องการสลับกัน อ่า เราก็ อ่า เราจะเขียนโปรแกรม เราจะเขียนฟังก์ชันชื่อ swap นะ โดย swap นี่ก็ไม่มีค่าส่งผ่านนะ เพราะว่าเรา return ค่ากลับ สอง ตัวไม่ได้นะ swap ถ้าจะ return ค่าต้อง return A แล้วก็ B ด้วย แต่เงื่อนไขของฟังก์ชันคือรับค่าได้หลายตัว แต่เวลา return ได้ return ได้แค่ตัวเดียว เพราะนั้นเป็นข้อจำกัดของฟังก์ชัน เพราะนั้นใช้ใช้ return พร้อมกัน สอง ครั้งไม่ได้นะ เพราะนั้นเราก็ส่งค่ากลับไม่ได้นะ เราก็บอกว่า อ้าว enter value A นะ รับค่า A เข้ามา เพราะนั้นมันก็จะรับค่า A เข้ามา สมมติว่ารับ สิบนะ ค่า B อ้าวรับ ยี่สิบนะ เราบอกว่าให้ปริ้นค่าออกมาก่อน อ่า before ก่อนที่จะเรียก swap ปริ้นค่า A ออกมา A ของเราก็ยี่ A ของเราก็ สิบ B ก็ละ ยี่สิบ นะ เรียกฟังก์ชัน swap นะ เดี๋ยวปริ้นออกมาอีกครั้งหนึ่งนะ ไปเรียกฟังก์ชัน swap ก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะไปทำงานที่ฟังก์ชัน swap ฟังก์ชัน swap ทำอะไร ฟังก์ชัน swap จะสลับค่า หลักการสลับค่าคือเอาค่าไปไว้ที่ตัวใดตัวหนึ่งก่อนเอาเช่น ประกาศตัวแปรไว้ตัวหนึ่งคือ c นะ a ของเราคือ สิบ นะ เราก็ สิบ ไปไว้ที่ c อ่ะ c มีค่าเท่ากับ สิบ แล้ว เอาค่า b ไปไว้ที่ a นะ อันนี้สลับแล้ว เอาค่า b ไปไว้ที่ a ค่า b มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เพราะนั้น a ของเราเก็บ ยี่สิบ แล้ว อ่า เอาค่า b ไว้ที่ เอาค่า c ไปค่า c ของเราคือ สิบ ไปไว้ที่ b เพราะนั้น b ของเราก็มีค่า สิบ อ่า เรียกว่าสลับเรียบร้อยแล้ว ค่า a ของเราก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ค่า b ก็มีค่า สิบ เรียบร้อยแล้ว อ่า สลับที่กันสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ swap เนี่ย ถ้าจะใช้ฟังก์ชันสลับอย่างเงี้ย เราจะส่งค่าผ่านตัวแปรไม่ได้นะ เพราะว่ามัน return ค่า สอง ตัวไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นการจะใช้ฟังก์ชัน swap ต้องใช้ได้เฉพาะตัวแปรที่เป็น global เท่านั้นนะ คือตัวแปรที่เป็น เป็นสาธารณะเท่านั้น เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ถามว่าใช้กับตัวแปรอื่นได้ไหม ก็ใช้ไม่ได้ ใช้ได้แค่ตัวแปร A กับ B เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสลับค่า D กับ E ก็ไม่ได้ สลับค่า x กับ y ก็ไม่ได้ คือไม่สามารถที่จะใช้ซ้ำได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อจำกัดของฟังก์ชันนะ คือไม่สามารถเรียกซ้ำได้นะ ใช้ประโยชน์อีกครั้งก็ไม่ได้ ใช้กับตัวแปร A กับ B เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสลับตัวแปรอื่นก็ทำไม่ได้นะ เขาก็เลยนะสลับได้แค่ตัวแปรแบบนี้ตัวแปรแบบปกตินะ สลับค่าโดยใช้ตัวแปรปกติก็ทำได้แค่นี้ แต่ก็มีข้อจำกัดไง ข้อจำกัดคือสลับได้เฉพาะ A กับ B แค่นั้นเอง เปลี่ยนตัวแปรก็ไม่ได้ ส่งค่าผ่านก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเขาก็หาตัวหาวิธีก็คือเอาตัวแปร pointer มาใช้นะ เอาตัวแปร pointer มาใช้ยังไง ก็คือเอาที่อยู่มา เขาบอกว่าเขาก็สร้างฟังก์ชันขึ้นใหม่นะ ฟังก์ชันของเขาเนี่ยไม่มีการส่งค่ากลับนะ ก็คือฟังก์ชันชื่อ swap เหมือนเดิม แต่ตัวแปรที่รับเข้าคือเอา address มา เอา address ของ A มานะ เอา address ของ x มา address ของ y มานะ เพราะฉะนั้น pointer นะ เพราะฉะนั้นเวลาจะอ้างถึง address ก็ตัวแปรนี้ต้องเป็น pointer ของ x อันนี้ pointer ของ y นะ รับค่าเข้ามาเหมือนเดิมเอา enter a enter a เพราะ a ของเรา สิบ นะ b เท่ากับ ยี่สิบ อ่ะเหมือนเดิม อ่ะปริ้นผลลัพธ์ออกมาก่อนนะ print a สิบ b ยี่สิบ print address มา มันก็จะปริ้นหนึ่งร้อยนะ สมมติ a อยู่ที่ หนึ่งร้อย b อยู่ที่ สองร้อย ก็ปริ้นค่า address มานะ ส่งเวลาส่ง ส่งค่า address ไป ส่งค่า address เพราะนั้น a ของเราก็ส่งไป หนึ่งร้อยนะ ไม่ส่งค่าแล้วนะ ส่ง หนึ่งร้อย กับ สองร้อย เข้าไปนะ เพราะนั้นฟังก์ชันนะ หลังจากที่เรียกฟังก์ชันแล้วก็จะปริ้นค่าหลังจากนี้นะ เราค่อยไปทำงานที่ฟังก์ชันก่อนนะ เพราะฉะนั้นทำงานที่ฟังก์ชัน เข้ามาปุ๊บ อ่า ค่า x ค่า pointer ของ x ก็จะเก็บค่า ค่า x ก็เก็บค่า หนึ่งร้อย นะ ค่า b ค่า y ก็เก็บค่า สองร้อย นะ เพราะฉะนั้นเข้ามาปุ๊บ อ่า ก็ปริ้นค่า ปริ้นค่าออกมา ค่า x มีค่าเท่าไหร่ ค่า x ก็จะปริ้นออกมาคือ หนึ่งร้อย นะ ค่า y ก็เก็บค่า สองร้อย ไว้นะ เพราะฉะนั้นค่า c คืออะไร ค่า c คือ pointer ของ x นะ x เป็นตัวแปร pointer แล้ว pointer ของ pointer ก็คือค่า เพราะฉะนั้นเสมือนว่าตัวคำสั่งนี้ก็คือให้ x ให้ c เท่ากับอะไร c เท่ากับ a นั่นเองนะ เพราะว่าที่อยู่ของ x เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วเก็บค่าอะไรไว้ เก็บค่า สิบ นะ เพราะฉะนั้น c ของเราก็มีค่าเท่ากับ สิบ นะ เสร็จแล้วคำสั่งนี้ก็คือเสมือนกับคือค่า a นั่นเอง เราบอกว่าไอ้ที่อยู่ของ x เนี่ยนะ ที่อยู่ของ x ค่าของมันเนี่ย ตรงที่ค่าเนี่ยให้ไปเก็บไปเอาค่า b มาแทนนะ อันนี้ก็คือ pointer ของ y pointer ของ y อยู่ที่ไหน y อยู่ที่ สองร้อย pointer ของมันก็คือ ยี่สิบ นะ pointer ของ pointer คือค่า เพราะนั้นมันก็จะเอาค่า ยี่สิบ เนี่ยไปแทนค่า สิบ นะ เสร็จแล้วอันนี้ที่ y นะ ที่ y ก็เอาค่า สี่ มาแทนก็คือเอาค่า สิบ ก็คือการสลับที่ แต่ว่ามันสามารถสลับได้ เพราะว่ามันอ้างถึง pointer คืออ้างถึงที่อยู่นะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่หมดคำสั่งนี้ก็สลับที่กันเรียบร้อยแล้ว ค่า a ก็เป็น สิบ ค่า a ก็เป็น ยี่สิบ ค่า b ก็เป็น สิบ เรียบร้อยแล้ว แต่มันดีกว่าครั้งที่แล้วยังไง ดีกว่าคราวที่แล้วคือ ตัวแปรตรงนี้เราสามารถส่งค่าอะไรก็ได้ คือนอกจากสลับค่า อันนี้ไม่ล็อก ab แล้ว จะส่งค่าอะไรมาก็ได้ ส่งค่าอะไรมาก็ได้ แต่ว่าให้ส่ง address มานะ อาจจะส่งค่าตัวนี้เปลี่ยนนะ ไม่เป็น ab ละ อาจจะเป็น cd อ่า เพราะฉะนั้นเราก็รับ cd เข้ามา แล้วก็ส่งตัวแปรเนี่ย ส่ง and c แล้วก็ and d เข้ามา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใช้กับตัวแปรอะไรก็ได้นะ เพียงแต่ให้ส่ง address เข้ามาเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสร้างฟังก์ชัน แล้วสามารถที่จะใช้ได้ซ้ำๆได้นะ จะสลับค่าอะไรก็ได้นะ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาของเขา ก็คือแก้ปัญหาด้วยตัวแปร pointer เพราะฉะนั้นลักษณะนี้ก็มีบ่อยนะ ก็มีบ่อยที่จะเจอว่ายังยังไงคือก็ต้องแก้ปัญหาด้วย pointer นะ ถ้าไม่แก้ปัญหาด้วย pointer ก็ไม่สามารถทำกับข้อมูลได้นะ เพราะบางครั้งคือเราไม่สามารถส่งแต่ค่าเข้าไปได้ คือไม่สามารถที่จะ pass by value อย่างเดียวได้ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงกับตัวแปรทั้งสองตัวนะ มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลของตัวแปร input ด้วยอย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวแปร input ด้วยจะต้อง pass by reference เพราะมีการแก้ไขข้อมูลนะ อันนี้คือข้อแตกต่างของของตัวแปรแบบ pointer นะ ซึ่งซึ่งจำเป็นต้องใช้นะ แต่นักศึกษาอาจจะงงนิดนึงเพราะว่ามันซับมันซ้อนกันสองครั้งนะ คือมันไม่เก็บ address อย่างเดียว มันต้องการเก็บค่าด้วยนะ อันนี้คือจุดประสงค์ของเขานั่นแหละ จุดประสงค์เขาที่จริงแล้วเขาต้องการที่จะทำกับค่า แต่ว่าเขาต้องพึ่งนะ ต้องพึ่งที่อยู่นะ คือต้องเข้าทางไหน ต้องเข้าที่บ้านเลย ต้องเข้าไปถึง address ถึงจะเข้าถึงข้อมูลได้นะนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทที่บทที่ สิบ นะ เรื่องตัวแปร pointer ซึ่งนักศึกษาอาจจะต้องทวนนะ อาจจะต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ที่เรามองไม่เห็น แล้วค่ามันก็จะซ้อนกัน สองครั้งนะ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ที่เขามีตัวแปร pointer เนี่ย ก็คือเขาต้องการกระทำกับข้อมูลได้โดยตรงนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราบางครั้งเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงข้อมูล ที่ที่ต้นตอเลยนะเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้ตัวแปร pointer นะแต่ถ้าเราส่งค่าผ่านเฉยๆก็ใช้ตัวแปรธรรมดานะอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะข้อแตกต่างของตัวแปรปกติแล้วก็ตัวแปร pointer นะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในการแก้ปัญหาโปรแกรมนะบางครั้งจำเป็นต้องใช้ pointer นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อดีของตัวแปรนะเราก็เลือกใช้เอานะสำหรับวันนี้ก็เรื่องตัวแปร pointer ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ